ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของแม่น้ำหนึ่ง งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกห้า รัฐบาลไทยงวดนี้ฟัน หก วิ่งรูด หก กับ สาม หกหนึ่ง หกสาม หนึ่งสาม สามตัว หก หนึ่ง สาม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงปังปัง ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป ช่องระฆังทอง สวัสดีครับ